คัมภีร์คันธวยูหสูตร คัมภีร์ภาษาสันสกฤตที่จารึกด้วยอักษรเทวนาครี เป็นคัมภีร์โบราณของพระพุทธศาสนามหายาน เมื่อพศเจ็ดร้อยห้าสิบถึงพศแปดร้อย ปัจจุบันเก็บรักษาพระคัมภีร์นี้ไว้ที่ห้องสมุดมหาวิทยาลัยโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และห้องสมุดมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษ โดยความหมายของพระสูตรมหายานได้ถ่ายทอดหลักปรัชญาทางพุทธศาสนา ลงในการสร้างพระเจดีย์บรมพุทโธประเทศอินโดนีเซีย เมื่อพศหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ถึงพศหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม มีภาพแกะสลักนูนต่ำตามเนื้อหาในพระคัมภีร์ที่สวยงามยิ่งบนระเบียงภาพชั้นที่สอง สาม สี่ เนื้อหากล่าวถึงสมาธิแบบพุทธานุสติเป็นวิธีการปฏิบัติที่จะทำให้เข้าถึงธรรมธาตุซึ่งเป็นสภาวะธรรมที่บริสุทธิ์และมีพระไวโรจน์พุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์ปฐมเป็นศูนย์กลาง โดยเนื้อหาคัมภีร์คันธวยูหสูตรมีวิธีการปฏิบัติสมาธิ เริ่มต้นจากการนึกพระพุทธเจ้าให้ปรากฏเห็นทีละหนึ่งองค์ สององค์ สิบองค์ หนึ่งร้อยองค์ แสนองค์ ล้านองค์ เรื่อยไปจนถึงจำนวนเท่ากับฝุ่นละอองในโลกธาตุทั้งสิบทิศ จากนั้นนึกถึงพระพุทธเจ้าให้ขยายกว้างตั้งแต่อากาศธาตุถึงธรรมธาตุ จากนั้นทำญาณที่มีความสว่างไสวให้เกิดขึ้นจนชำนาญได้อภิญญาฤทธิ์ และจนสามารถเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในแต่ละพุทธเกษตรจำนวนเท่ากับฝุ่นละอองรวดเร็วภายในจิตเดียว